สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง KhunNew Lifestyle อีกแล้วนะครับ วันนี้นิวจะพาไปดูที่ดินแปลงหนึ่งที่น่าสนใจที่ห้วยใหญ่ Pattaya นะครับ ยังไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ ตื่นเช้ามากับอากาศเย็นสบาย เริ่มเข้าฤดูหนาวที่ Pattaya อากาศก็เย็นเหมือนกัน มีที่ดินแปลงหนึ่งน่าสนใจ 219 ตารางวา ติดเส้นหลักห้วยใหญ่ ไม่ใช่ห้วยใหญ่ครับ โทษทีติดเส้นหลักซอย K9 ใกล้ๆกับวัดห้วยใหญ่แล้วก็วัดเขาดินที่ Pattaya นะครับ ที่ดินทั้งหมดเนื้อที่ 219 ตารางวา ติดถนนเส้นเมนหลัก เหมาะ สำหรับทำบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมหรือร้านอาหารร้านกาแฟ เชิงพาณิชย์ในหลายๆอย่าง แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับว่าจะเอาไปพัฒนาให้เป็นแบบไหน ส่วนสภาพที่ดิน สถานที่ราคาอะไรยังไง เดี๋ยวตามนิวไปดูครับ เดี๋ยวตามไปเลยนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ พอผ่านวัดห้วยใหญ่เมื่อกี้ เลยมาประมาณสัก ไม่ถึง 500 เมตร ด้านซ้ายมือ จะเป็นซอย K9 นะครับ ที่จะไปที่ดิน 219 ตารางวา ประมาณสัก 200 กว่าเมตรครับ ที่มีเซเว่นอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ เซเว่นเปิดใหม่ ถ้าตรงไปแล้วก็ออก 331 ไปมอเตอร์เวย์ตัดใหม่ได้นะครับ เข้าด่านไปกรุงเทพได้ ส่วนตรงนี้เราเข้าซอยห้วยใหญ่ซอยเคนายครับ จากถนนหลักห้วยใหญ่ ด้าน จะเป็นเซเว่นที่เปิดใหม่ ตรงไปเรื่อยๆนะครับที่ดินเราจะอยู่ด้านซ้ายมือ ห่างเส้นหลักนี้ไม่ไกลมากเท่าไหร่ครับถ้าเกิดเรามาจากซอย เส้นหลักห้วยใหญ่ เลี้ยวจากที่บริเวณเซเว่นมาถึง ประมาณสัก 400-500 เมตรที่ดินเราก็จะอยู่ซ้ายมือบริเวณนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายจะติดบ้านสีม่วงๆนะครับ ส่วนด้านขวามือนี่จะติดกำแพงรั้วของบ้านด้านข้างเลยนะครับ ถ้าตรงไปเนี่ยก็จะเป็นวัดเขาดินนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งว่าความสวยงามของวัดเขาดินเป็นยังไงนะครับ ที่ดินแปลงนี้ที่นิวพาดูอยู่ก็ ทั้งหมด 219 ตารางวานะครับบริเวณที่ตัดหญ้าทั้งหมดเลย ด้านหน้าที่ติดถนนตรงนู้นนะครับ เป็นถนนสาธารณะซอยเรียกว่าซอยเคนายเชื่อมจากซอยห้วยใหญ่ไปนะครับ แต่ด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ35 เมตร ส่วนด้านขวามือเนี่ยลึก13 เมตรโดยประมาณ ด้านซ้ายมือที่เรามองอยู่ตรงนี้ก็ลึกไปจนถึงด้านหลังเนี่ยก็ประมาณ43 เมตร ส่วนด้านหลังเนี่ยจากต้นผักต้นนั้นนะครับ ยาวไปจนถึงกำแพงสีม่วงๆนู้นก็ลึกประมาณ43 เมตร ส่วนเรื่องราคา เบื้องต้นเราตั้งราคาไว้ที่ราคา 3,200,000 บาทนะครับ แต่ แค่ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจก็ต้องรีบๆหน่อยนะครับถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราคาอะไรอัปเดตยังไงสามารถ แอดไลน์มาสอบถามนิวได้เดี๋ยวนิวจะ ขึ้น ไลน์ ID แล้วก็เบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ เหมาะทำบ้านพักส่วนตัวครับ ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม ร้านอาหารร้านกาแฟก็ทำได้นะครับถ้าลูกค้าสนใจก็รีบๆก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นนะครับ หลังดูที่ดินเสร็จเดี๋ยวนิวพาไปดู วัดเขาดินนะครับความสวยงามของวัดเขาดินซึ่งที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่กับใกล้กับวัดห้วยใหญ่แล้วก็วัดเขาดิน ส่วนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะมีวัด2สถานีสวยๆให้ชมกันสามารถรับชมท้ายคลิปได้นะครับ ก็ไปเลยครับเดี๋ยวนิวพาไปดูวัดเขาดินกันขับรถจากที่ดินที่เราจะขายเมื่อกี้219 ตารางวาตรงมาตามซอย K9 นะครับ ไม่ถึง1นาทีนิวก็ถึงวัดเขาดินที่บอกแล้วนะครับ ด้านบนยอดตรงนู้นจะเป็นยอดเขา ที่เขาเรียกเขาดินนะครับส่วน วิหารด้านล่างสีขาวๆเนี่ยจะเป็นวัด หรือโบสถ์หรือวิหารอะไรนิวก็เรียกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ก็จะเป็นวิหารที่มีความสวยงามทั้งหลังเนี่ยจะสร้างเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวนิวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนิดหนึ่งนะครับว่า จะสวยงามแค่ไหนนะครับแล้วก็ถึง นี่ก็คือบรรยากาศ ข้างเคียงนะครับผม ที่ใกล้กับที่ดิน 219 ตารางวาของเรา ด้านหลังนี้ก็จะเป็นวัดเขาดินนะครับ ที่นิวพามาดู ท่านไหนที่ชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นิวด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่ชอบที่ดินสนใจอยากจะซื้อไปพัฒนาทำธุรกิจทำบ้านทำทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามนิวได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งไลน์ ID แล้วก็เบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปนะครับสำหรับวันนี้นิวก็พาดูแค่นี้ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับผมยังไงก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ